ความเดิมตอนที่แล้ว
อันนี้ขวา อันนี้ซ้าย อันนี้ซ้าย อันนี้ลง ปึ๊บ ตูด เดี๋ยว เดี๋ยว ฮะ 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 เออ ขอขอบคุณสำหรับแก้วน้ำ <laughs> อะไรวะเนี่ย
และเรื่องราวก็ยังคงดำเนินต่อไป
สวัสดีจ้า มาเล่นเกมเกมอีกแล้วใช่ไหมล่ะ <laughs> กันอย่างนั้นระวังเอ่อโดนแทงปากนะ <laughs> นะก็โอเคเอานะครับสวัสดีผมกล่าวโพผม newzkung กับเกม Deru Game นะผมชื่อเกม Deru Game เลยนะก็เป็น Detarou Game What the Fuck Japan กันอีกแล้วนะครับผมช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้เล่นเกมแนวๆนี้เท่าไหร่เนื่องจากว่าเกมมันมีช่วงนึงที่มากันเยอะแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลามาเล่นเกมแนวนี้นะครับผมตอนนี้ก็เริ่มว่างๆแล้วเริ่มขี้เกียจเล่นเกมเกมอื่นๆบ้างก็เลยแวะกลับมาเล่นนะครับผมก็สำหรับ Deru Game นี้ก็แนวนินจานะครับผมไม่รู้ว่าในเกมจะมีอะไรเกี่ยวข้องกับนินจาบ้างหรือว่าตัวละครนี้ตัวนี้บ้างซึ่งผมเชื่อว่าคงไม่ค่อยมีหรอก <laughs> นะอาจจะเป็นแค่โปสเตอร์เฉยๆอะไรอย่างมั้งเป็นไปได้มากๆนะสำหรับเกมนี้โอเคถ้าเกิดพร้อมแล้วก็มาเลือกเลยนะครับผมมา โอเคนั่นไงโปสเตอร์จริงด้วยครับผม นี่ต้อนรับสู่เกมนี้นะจ๊ะอะไรพวกนี้แหละช่างมันเถอะ นะก็เป็นโปสเตอร์ที่อยู่ในห้องห้องหนึ่งเล็กๆนะครับผมที่ดูไม่เหมือนจะเป็นนินจาเท่าไหร่นะครับผมมีตู้ด้านซ้ายด้านขวามีคนเหมือนกับกำลังนอนโซฟาอยู่นะครับผมซ้ายขวาได้เอาตู้ก่อนแล้วนะตู้ตรงนี้ก็มีดอกไม้น่ารักน่ารักดอกหนึ่งมีมีกล่องที่มีสัญลักษณ์รูปดวงจันทร์นะผมกดปุ่มสีด้านได้อ่าฮะก็ต้องหาอันนี้ก็มาเชื่อมโยงกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับผมไว้ก่อนนะตู้มีล็อกกุญแจอยู่นะผมกับสีแดงตรงนี้ด้วยนะแล้วก็มีสี่เหลี่ยมสีแดงๆตรงนี้ด้วยนะครับผมก็ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรกันแน่นะก็ไว้ก่อนแล้วกันนะครับผม ดอกไม้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะดอกไม้นี่กดไม่ได้ด้วยนะครับผม save เอาเลิกเอาใช้ก่อนสักนิดนึงแล้วก็ไปดูทางขวานะโอเคก็มีคนกำลังนอนรูปทองกันนะผมบอกว่ากำลังย่อยอาหารอะไรอย่างงี้ปะ เดี๋ยวสิสวัสดีจ้าสตาร์กำลังเหม่อลอยไปที่ข้างบนบางอย่างนะผมบอกว่าหิวอาหารแล้วเกินอะไรอย่างงี้ปะ โอเคหลังโซฟามีสัญลักษณ์นะครับผมสี่รหัสนะครับผมเป็นรูปเลขไทยนะแล้วก็วงกลมอ่าห้าเหลี่ยมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะผมก็ดูตามรอบนอกเหมือนกันนะคือวงกลมเหมือนกันรอบชั้นนอกนะครับผมชั้นในจะต่างกันตรงที่เป็นวงกลมเป็นห้าเหลี่ยมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมตามลำดับนี้ โอเคจบไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วก็ไปหาทีว่ารหัสนี้ทำอะไรกันแน่นะครับผมโอเคได้แค่ตรงนี้นะยกขึ้นเฉยๆใต้นี้ไม่มีอะไรนะครับผมเพื่อความชัวร์ดูไว้ทั่วนะตรงนี้มีนาฬิกานะครับผมวงกลมก็น่าจะเป็นอันนี้ก็ได้นะนาฬิกาธรรมจานี่ไงมีกดเปลี่ยนสีได้ด้วยอ่าฮะมีสีดำมีน้ำเงินมีสีแดงสีเหลืองโอเคมีมีสีเขียวด้วยแล้วก็สีขาวโอเคยังไม่รู้รหัสอะไรกันแน่นะผมก็มีเวลาตอนนี้คือ เก้านาฬิกาสิบห้านาทีก็คือเลขเก้าเลขสามนะครับผมเข็มสั้นเข็มยาวก็ยังไม่รู้อยู่ดีนะตอนนี้ไว้ก่อนกันนะผมตัวน้ำเงินก็เข้าไปได้ด้วยโอเคอุ้ม <laughs> มีคนโค้งคำนับเป็นสัญลักษณ์ ห้าเหลี่ยมสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมนะครับผมแล้วก็วงกลมว่าและสี่สัญลักษณ์เมื่อกี้เหมือนกันเลยนะผมเน็กไทด้วยเน็กไทอ๋อสีเน็กไทปะ หัวหน้าใช่นะครับผมโอเคเมื่อกี้มีเดี๋ยวนะวงกลมคือ โอเคมีลำดับด้วยอ่ะ เดี๋ยวนะอันนี้ห้าเหลี่ยมเป็นสีเขียวนะครับผม สี่เหลี่ยมเป็นสีเหลืองนะ สามเหลี่ยมเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็วงกลมเป็นสีแดงนะครับผมนี่แต่สีเน็กไทน่าใช่แล้วก็น่าเกี่ยวข้องกับนาฬิกาข้างบนหัวมันอีกทีนึง แล้วก็ลำดับ <laughs> มีคนคุณลุงทางขวาเนี่ยคือกำลังมองมองดูว่าคนอื่นเขาโค้งหมดแล้วเราไม่โค้งเลยเลย <laughs> นะครับผมก็ไม่รู้ลำดับการโค้งเกี่ยวข้องอะไรหรือเปล่านะ มันโค้ง โค้งตามลำดับสี่คนเสร็จแล้วปั๊บก็กลับมาโค้งนี้ทีนึง ผมว่าลำดับการโค้งอาจจะมีบางอย่างเกี่ยวข้องกันก็ได้นะครับว่าต้องกดตามลำดับอะไรหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีรหัสที่เกี่ยวข้องกับการโค้งตรงนี้นะเพราะฉะนั้นก็เข้าก่อนแล้วกันนะครับผมตรงนี้มีดอกไม้อีกแล้วดอกไม้เป็นดอกไม้สีแดงวงกลมเหลืองดอกไม้ต้องดูสีนะผมว่า แดงเหลืองอะไรอย่างเงี้ยเหรอ ก้านสีเขียวมันอ๋อแล้วก็จากการสีน้ำตาล แต่ผมต้องไปดูอีกทีว่าดอกไม้เมื่อกี้นี้ที่อยู่ในตู้มันสีอะไรกันแน่นะไม่จำไปด้วยนะครับผมตรงนี้กดปุ่มได้แต่ว่าต้องต้องการเป็นแบบ ไอ้ที่เอาไว้ใส่เพื่อที่จะดึงลิ้นชักอันนี้ได้นะผมไว้ก่อนแล้วกันนะตรงนี้มีสัญลักษณ์วงกลมสี่เหลี่ยมอีกจุดหนึ่งกดไม่ได้เลยนะผม โอเคไว้ก่อนห้องนี้มีแค่นี้ปะเนี่ยก็ซูมมาชัดเจนขึ้นนะครับผมว่าอันนี้เป็นห้าเหลี่ยมนี่สี่เหลี่ยมอันนี้น้ำอันนี้เป็นสามเหลี่ยมนี่เป็นวงกลมนะครับผม มีความแปลกแยกมากเลยจ้ะลุงจ้ะ <laughs> แล้วก็ตามลำดับที่ไปเรื่อยๆวนลูปไปนะครับผม ห้องนี้มีแค่นี้นะ โอเคแล้วทางขวาก็เหมือนจะมีประตูสีเขียวนะครับผมถ้าที่ผมให้ผมเดานะประตูสีเขียวประตูสีแดงน้ำเงินให้ครบปะทุกสีสีเหลืองด้วยเนี่ยประตูมีเยอะมากนะผมเดี๋ยวเข้าไปดูอีกทีนึงแล้วกันนะตรงนี้ดอกไม้สีสีขาวมันจะมีสามกลีบกลีบใช่ไหมเมื่อกี้ที่ผมจำได้คือเมื่อกี้มันเป็นกลีบสีแดงแต่มีห้ากลีบนะ ผมว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับสีของกลีบดอกไม้ด้วยโอเคจบไว้ก่อนแล้วกันนะ แล้วก็ไปดูที่นาฬิกาอีกรอบหนึ่งนาฬิกาตามลำดับเมื่อกี้นี้ เก้าขีดสาม โอเคถ้าเกิดตามลำดับของอันเนี้ย นะครับผมจากซ้ายไปขวาอาจจะใช่ ก็วงกลมก็คือสีแดงนะผมลองดูก่อนนะถ้าไม่ใช่ก็ว่ากันทีนึงนะผมแล้วตามด้วยไอ้ห้าเหลี่ยมคือสีเขียว นะผมแล้วก็น้ำเงินสามเหลี่ยมนะผมสีน้ำเงินสุดท้ายเป็นสี่เหลี่ยมสีเหลืองนะผมใช่ไหมใช่โอเคได้ของเป็นคล้ายๆกุญแจนะผมตามนั้นเป็นคีย์บางอย่างตรงนี้มีช่องว่างใส่ของด้วย อาจจะใส่อะไรได้ในอนาคตหรือเปล่าไม่แน่ใจ เวลานี้ก็ไม่รู้ว่าทำอะไรได้หรือเปล่านะครับผมก็ไว้ก่อนแล้วกันนะ โอเคต่อไปดูทีละห้องห้องนี้มีคนยกมือข้อความบางอย่างเขียนอยู่ตรงหน้าอกนะครับผมไม่รู้เขียนว่าอะไรกันแน่มีคีย์แพดห้าตัวเลขนะครับผมหนึ่งศูนย์ถึงเก้านะครับผม ก็ยังไม่รู้ก็ไปก่อนทางขวามี <laughs> หมาตัวหนึ่งก็มีรูปภาพภูเขามีชั้นวางของสามชั้นเรียงติดกันแล้วก็มีดอกไม้สีเหลืองที่เป็นกีบสี่กีบนะครับผมผมว่าอันนี้ตามกีบน่าจะใช่เพราะกีบต่างกันหมดเลยนะครับผม เหลืองมีสี่กลีบผมว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับลำดับตัวเลขเนี่ยไอ้ห้าห้าเนี่ยผมว่าน่าจะใช่นะเดาเอานะครับผมโอเคหมากำลังต้องการคนมาลูบท้องโอเคลูบท้องลูบท้องลูบท้อง โอ้นะโอ้นะกดอะไรไม่ได้เลยนะ โอเคไม่มีไม่มีปุ่มกดนะผมก็ทำอะไรไม่ได้ปล่อยเขา โอ้ยโหยหาเจ้าของต่อไปแล้วกันนะผมตอนนี้รูปภาพภูเขาไฟกับอ่าเขย่าได้โอเคกดน่าจะกดมุมได้สี่มุมนะผมคิดว่าใช่ น่าจะใช่มั้งผมว่ามุมซ้ายมุมขวามุมหน้ามุมหลังอะไรเงี้ยมันจะเป็นมุมเนี่ยพอไปตรงนี้มันไม่มีไงพอขึ้นปั๊บหนีละก็คือสี่มุมของภูเขาไฟโอเคไว้ก่อนนะตรงนี้เนี่ยดอกไม้สีเหลืองน่าใช่นะผมมีจากการมีปลามีรถมีอุ้ย มะเขือเทศเฉย แตกแล้วแตกเลยนะผม เขาเปล่านะเขาเปล่าโอเคก็ทำอะไรไม่ได้นะผมก็ไปก่อนแล้วกันนะตอนนี้ประตูสีแดงกุญแจ ไขไม่ได้ข้ามไปประตูสีเหลืองนะผมดอกไม้มีตัวเหมือนเหรียญให้กดด้วย กดได้ได้เหรียญดอกไม้สีน้ำเงินอันนี้ก็มีห้ากีบเหมือนกันนะผมสีน้ำเงินนะกดได้รัวๆกดเอาตังค์รัวๆเอาทำอะไรอ่ะ แวงแวงแวงกดได้ครบร้อยเหรอเดี๋ยวทำอะไรได้บ้างบ้างเนี่ย โอเคถ้าเกิดว่าเรากดได้เรื่อยๆก็กดไปเรื่อยๆนะตามหลักแล้วถ้าเกิดเป็นไอ้นั่นมาริโอต้องได้ครบหนึ่งร้อยนะจะได้หนึ่งชีวิตอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปเพราะนั้นผมต้องกดให้ให้ครบร้อยครั้งเหรอ ก็ทรหดเลยเนี่ยโอเค
Non più udrai farfallon amoroso.
เออเอาหัวเคาะผนังไปเรื่อยๆจนกระทั่งได้ครบร้อยเหรียญภายในห้าสี่สามสองหนึ่งอึ๊บ เพื่ออะไรที่ทำทั้งหมดนี้ฉันทำเพื่ออะไรคีย์การ์ด ไม่ช่วยอะไรเลยกดต่อได้ งั้นเรามองข้ามไปกันนะตอนนี้มีสัญลักษณ์รูป ซ้ายขวาซ้ายขวานะผมแล้วก็ตัวเนี้ยที่เป็นเหมือนกับหุ่นบางอย่างหุ่นที่มีหน้ามีหูซ้ายหูขวาผมว่าน่าใช่นะก็คือซ้ายขวาขวา ซ้ายซ้ายขวา คิดว่าน่าใช่นะผมแต่ต้องต้องการต้องเจอนี่ก่อนนะก็ยังไม่เจอนะผมตรงนี้ก็มีกุญแจนะทางออกแล้วนะตรงนี้ โอเคสรุปคือตอนนี้เราเรา ตัดแล้วกุญแจนี้ไขโอเคไขได้นะครับผมไขได้เรียบร้อยตอนนี้เปิดได้ทางทางขวามีอะไรมีคอมพิวเตอร์มี ซี พี ยู เฉย โอเคได้เคสคอมนะผมข้างในเคสคอมก็มีอุ้ยฟันปลอมกับเหมือนคีย์การ์ดมึงอย่าง โอเคคีย์การ์ดมีสัญลักษณ์เป็นสีประตูนะครับผมประตูมีสีน้ำเงินแล้วก็จากซ้ายไปขวานะน้ำเงินเหลืองแดงเขียวนะผมน้ำเงินเหลืองแดงเขียวอ่ะ แล้วมันเกี่ยวอะไรวะ แล้วนี่มีอะไรปะมีแค่ฟันฟันปลอมไม่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรนะเขาเอาเข้ามาใส่ในเคสของ ซี พี ยู แล้วก็เอาฟันปลอมใส่เข้าไปเพื่อที่จะดูดน้ำในฟันปลอมนี้ <laughs> ไม่รู้นะคีย์การ์ดมีเห็นอยู่ช่องหนึ่งที่ไขคีย์การ์ดได้คือช่องอันนี้สีเหลืองนะผม ไขได้โอเคเรียบร้อยส่วนสีเดี๋ยวผมต้องเกี่ยวข้องรหัสบางอย่างนะ ขอดูทีนึงกันนะผมตรงนี้มีโอเคซ้ายขวาไม่มีอะไรนะผมมีตรงนี้อีกแล้วช่องนี้อีกแล้วเหรอ ผมว่าช่องนี้ต้องเกี่ยวข้องบางอย่างที่ใส่ได้ทุกๆห้องน่ะ ตามลำดับสีจะเกี่ยวข้องกันนี้นะ แล้วก็ต้องหาของที่เป็นสี่เหลี่ยมมาใส่ไปในช่องพวกนี้ก่อนถึงจะรู้รหัสอะไรก็ว่าไปนะผม ตรงนี้มีภูเขาไฟ โอเค แล้วจะบอกได้ว่าลองกดตามลำดับไหนนะผม ก็มีนี่ โอเค เป็นสัญลักษณ์สี่อันที่เราเห็นก่อนหน้านี้ โอเค เขียนรูปภาพก่อนนะผม มุมซ้ายบนจะเป็นรูป ห้าเหลี่ยม มุมซ้ายล่างเป็นสามเหลี่ยม มุมขวาบนสี่เหลี่ยม มุมขวาล่างวงกลมนะผม ภูเขาไฟน่ารักมากเลย สวัสดี โอเค มองข้างบนได้อะ <laughs> มองมุมนี้จะง่ายกว่านะ ผมมองจากมุมบนนะ โอเค จะจะประมาณนี้นะครับ โอเค ชัดเจนมาก ขอบคุณมากนะ ส่วนนี้ก็เป็นรูปเหมือนกับดิวโดนะ ที่คุณเคย โอเค งั้นเรากลับไปที่ห้องตรงนี้ภูเขาไฟเดี๋ยวก่อนนะ กลับไปที่ห้องอันนี้ก่อน อันซ้ายสุดนะผม ห้องสีน้ำเงิน แล้วดูลำดับนี้ก่อนนะ ก็น่าจะกดตามลำดับนี้ปะ ลำดับ ไอ้ ห้าเหลี่ยมก่อนแล้วตามด้วยสี่เหลี่ยม แล้วก็สามเหลี่ยม แล้วก็วงกลม น่าใช่นะผม แล้วก็สี่เหลี่ยม แล้วก็ ห้าเหลี่ยม แล้วก็ทั้งหมดนี้ไม่น่าเกี่ยว น่าจะแค่นี้ แค่หก หกอันแรกนะผมน่าใช่ คิดว่าน่าใช่นะ ให้ผมเดา <laughs> โอเค เข้าไปในห้องนี้ แล้วก็ไม่ใช่ไม่ใช่ กลับไปที่บริเวณภูเขาไฟอันนี้ก่อน โอเค กดที่มุมซ้ายบน หนึ่งที่สี่เหลี่ยมขวาบน โอเค แล้วก็สามเหลี่ยมซ้ายล่าง แล้วก็วงกลมขวาล่าง แล้วก็สี่เหลี่ยมขวาบน แล้วก็สุดท้าย ห้า เอ่อ ห้าเหลี่ยมซ้ายบน โอเค ได้ได้ได้อือหนึ่งโอเค ได้กุญแจมาเรียบร้อยแล้วนะผม ขอบคุณมากที่ให้กุญแจนะ ก็เป็นหน้าคนตามที่ เอ่อ นั่นแหละ <laughs> รูปภาพเขาบอกไปนะผม กุญแจไขห้องนี้เปล่า ใช่ จริงด้วย ห้องนี้มีแฉลง ไม่ใช่แฉลงรหัสนะผม พระจันทร์ด้วย พระจันทร์ด้วย โอเค พระจันทร์รหัสแรกสุดเลยที่เราเจอนะผม หนึ่งสองหกเก้า เก้าหนึ่งสองหก ตัวเลขสี่ตัวนะผม แล้วก็พระจันทร์ พระจันทร์มันคือนั่นปะ มีสี่ด้าน บนล่างซ้ายขวา ก็คือหนึ่งสองหกเก้าผมว่าน่าใช่ แต่ว่าประเด็นคือหนึ่งสองหกเก้าอ๋อสิบสองปะสิบสองใช่สิบสองหกเก้าเก้าสิบสองหกโอเค เข้าใจละหนึ่งสองคือสิบสองนะครับผม น่าใช่ ชัวร์ชัวร์ชัวร์ไม่ใช่น่าใช่แล้วแหละ ชัวร์ป้าบกำลังคิดอยู่ว่าตัวเลขมันเกี่ยวข้องอะไรกับนาฬิกาหรือเปล่า โอเค น่าจะเกี่ยวแล้วแหละ นะ อันนี้ก็เป็นทีวีเฉยๆ เปิดอะไรไม่ได้นะผม นี่อีกแล้ว ช่องนี้เหมือนกับทุกห้องเลยนะผม แล้วก็สุดท้ายคนคนนี้ไงที่มีหูในภาพนั้นน่ะ ที่ซ้ายขวาซ้ายขวาที่ผมจดไว้นะผม นี่กดได้ปะ กดหูได้ปะ กดไม่ได้เหรอ มันกดไม่ได้อะ มันต้องการบางอย่าง เอาเคสไหม เคสคอมพิวเตอร์ มันกดหูไม่ได้ครับผม เอารหัสเนี้ยไปหักบริเวณที่เป็นพระจันทร์ก่อนนะ พระจันทร์ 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 พระจันทร์อยู่ตรงนี้นะครับผม โอเค ก็ตามเข็มนาฬิกาจะเป็นสาม หก เก้า สิบสองนะครับผม เพราะฉะนั้นตัวเลขตามลำดับที่ ได้มาก็คือสิบสองอันนี้ตามด้วยหกแล้วก็เก้าเก้า สิบสองหก ปุ๊บใช่ได้ทีได้รีโมททีวีนะผม เรียบร้อยโอเคต่อไปเอาทีวีน่าจะไปเปิดกับเมื่อกี้นี้นะทีวีทีวีทีวีห้องแดงอันนี้ทีวีหยิบขึ้นมาปุ๊บโอเคต้องตามลำดับขั้นนี้ โอเคนี้กดดึงได้แล้วนะผมเรียบร้อยอ่ะตามลำดับนะผมหูซ้าย หูขวาดึงให้มันแหลมๆนะครับผมหูขวาอีกรอบนึง ซ้ายสองรอบนะผม โอเคเสร็จแล้วหูขวาสุดท้าย ปึ๊บเรียบร้อยย่อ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 มาเป็นไขควงเฉยขอบคุณมากที่ให้ไขควงมานะจ๊ะ <laughs> ทำไมต้องออกมาจากตูดวะเนี่ยไม่เข้าใจ ไขควงเอาไปทำอะไรกันแน่ไขควงไขควงไขควง ไขควงเหรอ เอห้องไหนไขไขควงวะผมก็ไม่รู้เหมือนกันไม่ใช่กันนี่ปะไขควงไขไม่น่าเกี่ยวเพราะมันเปิดอยู่แล้วนะครับผม ไขควงเหรอ <laughs> คืนนี้ก็ลอยยาวเลย รหัสนี้ก็ยังไม่รู้ไขควงเหรอเห็นไหมไขควง เราพลาดอะไรไปที่เกี่ยวอ๋อนี่ไงไขควงอ๋อนี่ปะไขควง ไม่ใช่เว้ยโอเคดอกสีแดงมีเจ็ดกีบนะผมไม่ได้มีห้ากีบตอนแรกรู้สึกว่าผมจะ วาดวาดในกระดาษเป็นเป็นห้ากีบแล้วไม่ได้สังเกตว่ามันมีเจ็ดกีบ <laughs> โอเคห้ากีบนะไอ้เจ็ดกีบนะผมไม่ใช่ห้า ต่อไปยังไงต่อวะ
Non più tra i farfalloni amoroso.
โอเคครับผมก็ผมก็ไปต่อไปได้ผมก็เลยมาลองหาข้อมูลเพิ่มเติมดูนะผมปรากฏว่าทีวีเครื่องนี้ถ้าเกิดเรากดบริเวณด้านซ้ายของทีวี เจอเข้าปุ่มปุ่ม power เฉยเลย <laughs> จะรู้ไหมล่ะมีรีโมทแล้วผมไม่ได้ดูทีวีอีกเลย อ่ะกดปั๊บจะขึ้นเป็นหน้าจออย่างนี้นะผมว่าโอเคก็จะมีสัญลักษณ์อย่างนี้ขึ้นมานะผมเป็นสีแล้วก็มีรูปดอกไม้นะผมก็คือจำนวนกลีบของดอกไม้นั่นเองนะผมแล้วก็มาบวกลบกันซึ่งผมขอบอกกันเลยว่าผมเมื่อกี้ผมมองพลาดไปตอนที่ผมค้นหาดูอะ ไอ้ดอกไม้ไอ้สีแดงมีเจ็ดกลีบนะไม่ได้มีห้ากลีบผมวาดผิดแต่ตอนที่ผมวาดครั้งแรกผมไม่ได้ดูจำนวนกลีบตอนแรกนะผมหมดแต่ว่าดอกไม้ก็วาดเป็นรูปห้ากลีบเฉยก็เลยผิดไปช่วงนึง <laughs> โอเคคำนวณใหม่นะคำนวณใหม่ก็คือน้ำเงินบวกขาวเหรอ นั้นดอกขาวคือดอกไหนวะ เราจดมามีดอกสีเหลืองอ๋อขาวใช่ดอกขาวคือดอกสามใช่ใช่ใช่โอเคก็คือน้ำเงินน้ำเงินคือห้าขาวคือสามเป็นแปดนะผมรหัสแรกคือแปดตามด้วยแดงลบน้ำเงินแดงคือเจ็ดน้ำเงินคือห้าก็เหลือสองนะผมเหลืองคือสี่ น้ำเงินลบเหลืองก็คือห้าลบสี่ก็คือหนึ่งแล้วก็สุดท้ายแดงก็คือเจ็ดแปดสองสี่หนึ่งเจ็ดนะครับผม โอเคก็คือคีย์ห้องนี้ นะครับผมแปด สอง สี่หนึ่งเจ็ดเรียบร้อยเข้าได้เรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ห้องนี้มีอะไรบ้างมีกุ้งซิทอัพอยู่ประตูสีดำมีแมวด้วยนะแมวผมมาริโอเนโกะเลยนะผมแล้วก็ประตูสีดำผมเชื่อว่าจะเป็นประตูเกี่ยวกับแพนด้านะใช่ด้วย <laughs> เดาไม่ผิดเลยห้องมันสีขาวแล้วนี่ดำ ชัดมากโอเคแมวกำลังเต้นไปเต้นมานะครับผม นี่ไงใช่เลยนะผมเดาไม่ผิดเลย นะก็ห้องมันสีขาวแล้วก็ประตูสีดำนะผมชัดมากโอเคแมวกำลังเต้นรำนะครับผมวันนี้โอเนโกะเต้นรำอยู่มีรหัสตัวอักษร A ถึง Z นะครับผมสี่รหัสเหรอซาซาซาต้าเฉยไม่น่าเกี่ยวข้อง โอเคปล่อยเนโกะตรงนี้เต้นรำไปก่อนแล้วกันนะครับผมตรงนี้มีอีกแล้วไอ้สัญลักษณ์นี้ทุกห้องนะผมก็น่าเกี่ยวข้องกับไอ้ตรงนี้แหละไอ้คีย์การ์ดอันนี้นะ sit up อยู่ก็ปล่อยเขา sit up ไปนะห้องนี้สุดคือไม่มีอะไรใช่ไหม ไม่ช่วยอะไรเลย อ่ะคอมพิวเตอร์ขอของหน่อยแล้วกันนะ ขอของที่ใช้การได้อะไรสักอย่างหนึ่งปลั๊กไม่เสียบว่ะอ๋อเอานี่มาตั้ง ตายไหมเนี่ย โอเคเป็นสาระรูปไพ่สีสัญลักษณ์มีสีด้วยไหม โอ้มีโอ้เยอะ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 สีเขียวน้ำเงินเหลืองแดงนะครับผม โอ้โห ไว้ก่อนแล้วกันนะเราจะดูดูได้ไงวะเนี่ย ดูได้ไงเราต้องทำอะไรต่อเนี่ย แพนด้าก่อนนะแพนด้ามีปุ่มสี่ปุ่มนะครับผม เอาวะต้องเตือนสักอย่างหนึ่งเลยครับผมปุ่มซ้ายเด้งขึ้นซ้ายปุ่มขวาเด้งขึ้นขวาปุ่มกลางเราลงไปอีก ดีดีอืมก็นะแล้วปุ่มอีกปุ่มหนึ่งนะ อีกปุ่มหนึ่งคือปุ่มไหนวะผมลืมไปผมว่าผมกดปุ่มอ่าซ้ายปะอ๋อปุ่มนี้เหมือนกัน โอเคสรุปก็คือว่าปุ่มสามปุ่มนี้ก็คือปุ่มดีดตัวปุ่มนี้ก็ปุ่มตาย <laughs> อย่างที่เห็นนะโอเคคอมพิวเตอร์เราได้แล้วเหลือแต่ว่าต้องหารหัสพวกนี้จากไหนกันแน่นะครับผม สี่สัญลักษณ์แล้วก็สี่ อืมผมว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับตัวนี้แหละน่าจะเกี่ยวข้องกับตัวนี้ผมเชื่อว่าใช่แต่ผมต้องหาบางอย่างที่เป็นกล่องแล้วใส่ตามดับสีพวกนี้ก่อนนะครับผม ก็ยังไม่รู้เหมือนกันต่อไปทำอะไรดีวะเนี่ย
Non più tra i farfalloni amoroso.
โอเคไปดูเพิ่มเติมอีกรอบนึงแล้วผมหาไม่เจอจริงๆมันอยู่ตรงนี้นะผมตรงตู้นี้มีไอ้นี่อยู่ อีบ้าใครได้ก็ไม่บอก ดูข้างบนส่องไปดูเจอนี่นะผมดิวโดดิวโดมา มีรหัสเขียนว่า Z O Z เนี่ยตามรหัสนี้ครับผม Z น่าจะเป็น Z O X N แล้วก็จุดตรงนี้นะผมจุดตรงนี้ก็คือจุดด้านขวาสุด Z O X N องกลับก็คือเป็น N X สี่เหลี่ยม Z นั่นแหละนะครับผมก็คือต้องไปที่ห้องเมื่อกี้นี้ห้องที่มีไอตัวแมวเต้น อ่ะ แล้วจุดนี้ครับผมก็คือ Z O น่าจะเป็นศูนย์น่าจะเป็น O แหละผมว่าน่าใช่ แล้วก็ X แล้วก็ N แม่เจ้าซ่อนแนบเนียนมากเอาแมวเต้นมาแมวเต้นมานี่ทำอะไรวะเนี่ย คือ มีอะไรใบ้ว่าเกี่ยวข้องแมวเต้นบ้างไหมเนี่ย ยังไม่รู้เลยฮะแมวเต้นแมวเต้นเอาหมาไหม หมากับแมวเหมือนจะใช่แต่มันก็ไม่กดไม่ได้แล้วนะผม เอ่อแล้วแมวไปเต้นแมวกับปลาเหรอปลาก็ไม่กดไม่ได้อยู่แล้วนะ แมวเต้นทำอะไรอ่ะแมวเต้นคุณพระ นึกยากมากเลยแมวเต้นถึงต้องการแมวเต้นไหมไม่ใช่ไม่ต้องการเหรอ แมวเต้นเนี่ยนะ หรือกลับไปในรูเมื่อกี้นี้ แมวเต้นไหมเธอจ๋าแมวเต้นโอเคเอาดิวโดมาโอ้เข้าใจแล้วโอเคได้ดิวโดนะผมขอบคุณที่ช่วย <laughs> น่ารักมากเลยโอเคขอบคุณที่ช่วยเรียกดิวโดมานะดิวโดใส่ไปในช่องนี้ปึ๊บได้บล็อกปริศนานี้นะครับผม โอเคได้เวลาใช้บล็อกปริศนานี้กับกล่องช่องว่างคนนี้รัวๆนะครับผมวางปั๊บได้สัญลักษณ์นี่ไงเป็นโพดำสีแดงนะครับผม โพดำสีแดง <laughs> นั่นแหละครับผมโอเคอยู่มาปั๊บแล้วก็จะได้รู้ว่าเป็นห้องสีเหลือง ห้องเหลือง ก็คือตามลำดับคีย์การ์ดนี้นะผมก็คือน้ำเงินเหลืองแดงเขียวนั่นเองนะครับผมโอเคไปห้องอันนี้ห้องเหลืองเรียบร้อยนะเราเรียงไปทางซ้ายเรื่อยๆห้องแดง ปึ๊บรูปหัวใจโพแดงสีเหลือง หัวใจสีเหลืองแล้วกันนะเดี๋ยวเข้าใจผิดนะผม นะมันจะงงนิดนึงว่าเป็นอะไรกันแน่หัวใจสีเหลืองนะครับผม โอเคต่อไปห้องเขียว ห้องเขียวก็จะเดี๋ยวนะลืมเอาออกปะ <laughs> ลืมเอาออกเฉยเดี๋ยวนะ แป๊บนึงอึ๊บเอานี่ออกมาก่อนออกมาซ้ายซ้ายเข้าห้องนี้โอเคห้องเขียวได้เป็นข้าวหลามตัดนะผมสีน้ำเงินนั่นเองนะครับผมท้ายท้ายห้องสุดท้ายก็ได้เป็นเอ่อดอกจิกสีเขียวนั่นเองนะครับผมใช่ปะอ๋อไม่ใช่ <laughs> เป็นอันเดียวกันสีเขียวนะผมมันมีหลอกมีล้อหลอกมีล้อหลอก สุดคือได้รหัสเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ไปที่ห้อง ห้องไหนวะห้องห้องที่มีแมวห้องที่มีประตูดำไม่ใช่ห้องนี้ ห้องเขียวห้องเขียวเขียว โอเคแล้วก็มาใส่ตรงนี้นะผมตามลำดับ ช่องดำๆนี้ เส้นดำคือเส้นข้างล่างนี้นะผมก็คือตามนี้แหละเรียงตามลำดับไปเริ่มจาก <laughs> เลยเฉยอันนี้สีเขียวนะผม ข้าวหลามตัดสีเขียวโอเคต่อด้วย แดงอ่าโพเนี่ย <laughs> อันนี้เลยโพดำสีแดงนะผมแล้วก็โพแดงสีเหลือง มันมันพูดนะมันยาก สุดท้ายก็เป็นสีน้ำเงินนะผมดอกเออไม่ใช่ดอกจิกข้าวหลามตัดสีน้ำเงินนะผม โอเคตึ๊ดเรียบร้อย แล้ว เคสคอมพิวเตอร์ก็ได้ปล่อยเอายะเอาเมล็ดข้าวไปในนี้ต่อนะผมได้ ทำไมหน้าเป็นนี้ ได้คันที่จับมือเปิดนั่นแหละเขาเรียกว่าอะไร ไอ้ด้ามจับเปิดตู้นะครับผมรูปหน้าโทรนิดนึงนะครับผมก็ด้ามจับเอาไว้เกี่ยวข้องกับบริเวณตู้ข้างนอกสุดที่เราเจอตั้งแต่แรกๆเลย ห้องไหนวะ ห้องน้ำเงินปะห้องแรกๆที่เราเจอนี่ไงตรงนี้นะผมด้ามจับมาแปะตรงนี้เปิดปั๊บก็จะเจอเข้ากับกุญแจทอง ง่ายๆเลย ลำบากวิธีเล่นนานๆมันง่ายตอนท้ายนะครับผม โอเค save ก่อนจบแล้วก็ออกไปดูซิจะเกิด ending อะไรขึ้นนะผม โอเคไขปั๊บ save อีกทีนึงแล้วก็ออกไป อันนี้เป็น end ลูกหมาน้อยนะครับผมที่เหลือเราต้อง replay ใหม่เพื่อที่จะเล่นหา end จริงๆของมัน ก็คือถอยมาก่อนแล้วก็หาของที่เปลี่ยนไป อะไรจะเปลี่ยนไปวะต้องมีของที่เปลี่ยนไปสักอย่างหนึ่งนะครับผมในบริเวณนี้ดูไว้ทั่วๆนะอันนี้กดปุ่มหน้าได้ในนี้ก็เหมือนเดิมปกติดีนะครับผม โอเคถอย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 ขวา ขวาที่นึงห้องนี้นี่นี่อันนี้ ซ้ายขวา ยาวสั้นๆยาวยาวสั้นเนาะ ฮะยาวสั้นๆเนี่ยนะ ทำไมมันเป็นยาวสั้นๆวะ เอ๊ะ นี่ใช่แน่ๆครับผมอย่างข้องกันตรงนี้ปะ ยาวสั้นๆยาวๆสั้นเหรอ ยังดึงได้นะแต่ถ้าเกิดตามลำดับผมก็ไม่รู้ว่าไหนยาวไหนสั้นนะ ถ้าเป็นซ้ายขวามันก็คิดได้แค่กรณีเดียวก็คือกรณีไอหูนี่แหละก็คือซ้ายขวานั่นแหละครับผม อ่ะลองดูกันนะซ้ายขวาขวาซ้ายซ้ายขวาครับผมถ้าเกิดไม่ใช่ก็กลับด้านกัน ซ้ายขวาขวาซ้ายซ้ายขวาโอเคไม่ใช่ก็ ขวาซ้ายเอ้านั่นแหละกลับด้านกัน <laughs> โอเคได้แล้วครับผมได้ตัวปั๊มแล้วเรียบร้อยเสร็จแล้วก็ออกเถอะ อยู่เกมนี้มากๆเดี๋ยวเราจะเป็นบ้าไปด้วยนะครับผม ดิวโดงอไปงอมาผ่านแล้วเราเนี่ยจะดูมึนๆนิดนึง <laughs> นะครับผมปริศนามัน ยากพอพอพอผ่านไม่ได้ก็ไปรวดเร็วจบเลยนะครับผมโอเคเนี่ยคือเกม Detarou Game Deru Game นะครับผมขอบคุณที่ตามชมนะครับจะมีเกมเกมอะไรไหนในคราวหน้าก็ต่อตามกันด้วยนะครับโอเคซีนี้ทำไปก่อนบ๊ายบาย
Non più udrai farfallone amoroso, notte e giorno d'intorno girando, delle belle turbando il riposo, Narcisetto adoncino d'amor. Delle belle turbando il riposo.